พี่น้อง อ่อมหอย อ่อมหอยหอมๆ แซ่บเลย กำลังเฮ็ดแบบอร่อยอร่อย ปิดบ่ ปิดไป อ่อมหอย อ่อมหอยปังหอยนาบ่พี่น้อง โอ้ ใส่ผักหลายหลาย เป็นตาแซ่บ หอมห่วยๆ นะครับ เฮ็ดซื้อมาเมื่อคืนหั่น บ่ได้ถ่ายมันพี่น้อง ผักมันก็มีดอกแคนะครับ มีผักปัง ผักอีตู่นะครับ ต้นหัวหอม โอ้ย หอม เป็นตาแซ่บครับ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยครับมื้อนี้ เมนูวันหยุดนะครับ วันหยุด เบิ่งฟังแต่เสียงนั่น ฟังแต่เสียงหม้อฟดก็บ่แฮงแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บ หอมห่วยๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันหยุดนะครับ เมนูอ่อมหอยนา อ่อมหอยนา ซื้อมาจากแม่ค้าทางกาฬสินธุ์ แซ่บๆ ครับพี่น้อง